ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับ ติดต่อจากร้านอาหารที่สั่งนะครับ คุณลูกค้าจะให้ส่งที่ไหนหรือวางที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อ๋อค่ะมาหน้าบ้านได้เลยค่ะตามหาแจ๋วค่ะแกอยู่หน้าบ้านตลอดค่ะรหัสสองสองหนึ่งหกนะคะ
ข้าวมาส่งแล้วครับ คุณแจ๋วครับ แจ๋วไหนวะ คุณแจ๋วครับ คุณแจ๋ว แจ๋ว
รหัสสองสองหนึ่งหกนะคะ
แล้วก็ไม่บอกตั้งแต่แรกว่าเป็นกล่องล่ะ
อยากมีชีวิตที่สะดวกก็ลองใช้ดูกับน้องแจ๋ว กล่องรับอาหารและพัสดุแทนตัวเรา ที่จะทำให้คุณมีชีวิตสบายมากยิ่งขึ้น สามารถรับของแทนเราได้ทุกเวลา เพียงใส่รหัสสี่ตัว เปิดกล่อง ใส่ของแล้วปิด ผู้ส่งสบายใจ ผู้รับก็หายห่วง ให้น้องแจ๋วรับของแทนนะคะ